สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวลงแรงทีเดียวหลุดแนวรับสำคัญทางจิตวิทยา สองพันสามร้อย ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ลดลง ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ เป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอย่างมาก แล้วก็ bond yield สหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น Dollar Index ปรับตัวเพิ่มขึ้นแตะ หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งสาม จุด bond yield สหรัฐอายุ สิบ ปี ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อายุ สอง ปี ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่าตลาดอาจจะมีความกังวลว่าเฟดอาจจะตรึงดอกเบี้ยสูงยาวนานมากขึ้นนะคะ หลังจากที่วันก่อนความเห็นของผู้ว่าการเฟดโบแมน ที่ท่านให้ความเห็นที่เป็นสายเหี่ยวมาก บอกว่าเฟดยังไม่ถึงเวลาที่จะลดดอกเบี้ย แล้วก็อาจจะเปิดทางที่ขึ้นดอกเบี้ยก็ได้ถ้าเงินเฟ้อสูง ถึงแม้ว่าเมื่อคืนตัวเลขยอดขายบ้านใหม่เดือนพฤษภาคมจะออกมาย่ำแย่ก็ตาม ตัวเลขจริงออกมา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ยูนิต ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา หกแสนสามหมื่นหกพัน ยูนิต ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ โกลด์ ถือครองทองเท่าเดิมติดต่อกันเป็นวันที่สองค่ะ สำหรับคืนนี้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจ สี่ ตัว มี จี ดี พี สหรัฐไตรมาสหนึ่งเป็นประมาณการครั้งสุดท้ายแล้ว ตลาดประเมินว่ารอบเนี่ยจะขยายตัว หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากที่รอบก่อนขยายตัว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขที่สอง ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ตลาดประเมินว่าตัวเลขอาจจะลดลง สองพัน ราย เหลือ สองแสนสามหมื่นหกพัน ราย ตัวเลขที่สาม ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนพฤษภาคม อาจจะออกมาไม่ดี ตลาดประเมินว่าตัวเลขอาจจะ ติดลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดือนก่อน ขยายตัว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเลขสุดท้าย ยอดทำสัญญาขายบ้านรอปิดการขายเดือนพฤษภาคม ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ สำคัญจริงๆ น่าจะเป็น จี ดี พี สหรัฐไตรมาสหนึ่ง แล้วก็ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะ แนวโน้มราคาทองคำก็ยัง ต้องบอกว่าอาจจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์ดาวอยู่นะคะ หลุด สองพันสามร้อย ดอลลาร์ แต่โดยตามตัวเลข จี ดี พี คืนนี้กับ ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะ ถ้าเกิดตัวเลขออกมาแบบไม่ดีก็ทองก็มีโอกาสฟื้น แต่ว่าถ้าเกิดออกมาดีก็ทองก็มีโอกาสลงต่อ นะคะ เบื้องต้นให้แนวรับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ สองพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน สองพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ สองพัน สามร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมปรับเปลี่ยน หก ครั้งค่ะ ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นสี่ร้อย บาท ลดลง หนึ่งร้อย บาท แนวรับ สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท และ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทนะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ปรับตัวลงมาถ้าเป็นทองแท่งเนี่ยนะคะ ถ้าเห็นทองสปอตประมาณสัก สองพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ทองไทยประมาณ สี่หมื่น ต้นๆเนี่ยอาจจะเข้าซื้อเก็บบางส่วนก่อน นะคะ ก็ทองคำจริงๆถ้าเป็นช่วงระยะยาวเนี่ยอาจยังดูเหมือนเป็นขาลงอยู่ นะคะ ก็ค่อยๆทยอยเก็บไป ส่วนการเก็งกำไรใน Gold Future Gold Life Future นะคะ อาจจะ เข้าซื้อเก็งกำไรตรง สองพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ สำหรับเงินบาทเมื่อคืนอ่อนค่าอย่างมากนะคะ ยี่สิบห้า สตางค์ก็ถือว่าช่วยวันนี้น่าจะช่วยหนุนราคาทองแท่งในประเทศเลย สามสิบหกบาทเก้าสิบสาม สตางค์นะคะ แล้วก็ แนวรับก็คงให้ไว้ประมาณสัก สามสิบหก บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ แนวต้านอาจจะ เผื่อไว้นะคะ มีโอกาสทะลุ สามสิบเจ็ด บาท ก็อาจจะเห็น สามสิบเจ็ด บาท สิบ สตางค์ นะคะ ยู เอส ดี Future ก็เทรดดิ้งตามกรอบนะคะ เพราะว่าก็ราคาก็จะเท่ากับเงินบาทเลย ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ